โอ้ยมาฮอดแล้วครับพี่น้อง อยากจะนำคน บ่มีรถใส่มาก็ได้ใส่ อุตส่าห์ว่าแต่สิขนตั้งแต่ บรรทุกได้แต่กาแฟ กับบรรทุกคน ก็ได้ เอามาใส่คือเก่า เบิ่งแหน่โอ้ย มันยากหลายยาก นำพ่อใหญ่แหลม เพิ่นสั่งหางไว้ตั้งแต่มื้อวาน ได้เอามาให้ นี่ครับ เอา อยากนำอาจารย์ใหญ่นี่ล่ะ ว่ามันสิไปบรรทุกกาแฟเสด็จ ก็ได้มาบรรทุกหางบั้งไฟคือเก่า ได้ล่ะ มาเอาเด้อหางบั้งไฟอ่ะ โอ้ยยากแต่นำคนเนาะ เบิ่งเนี่ย เกี่ยวบ่ล่ะ เอามาให้ก็เอาแน่นั่นละ โอ้ยดีก็ของเจ้าพุ่นละ
หางเอาทิ่มมา
จังซี่ก็คือหางเลยเนาะ อันนั้นคือขีดเป็ดเลยเว้ย
แม่นเอาทิมก็ดีกว่าของเจ้าใส่
แม่นอยู่มาแต่พุ่นมาแต่
ใช่คอยใช่
อ่า
บ่ให้คอยซะ
ผู้ใหญ่บ้านลงทุน
เต้าแน่
แกใส่ เจ้าเบิ่งดูรถบรรทุกบั้งไฟหางบั้งไฟเจ้าเบิ่งดู ยัดเข้าไปในรถ ลงทุนป้ายแดงเลย พุ่นล่ะโอ้ยฟ้าก็ฮ้องพ่อฟ้า หมู่เจ้าก็คือบ่หลบฝนแหน่ สั่งจักหางก่อนเมื่อวานนี่ สั่งจักหางก่อน <laughs> จิ้มเขียวเลย
หางเท่าไรคุณนี่
เอาก็ซื้อมานะเขา150แล้ว
มันติแพง ฮะ
โอ้ยเขาแต่งให้250
ไปบังไฟบังหนึ่งบ่ได้หยัง
ไม่คันอยากใส่ของดีมันก็ต้องลงทุนแน่แล้วก็ธรรมดาแล้ว เจ้าสิเอาบักตัวรวยตัวรวยขึ้นไปบ่ เจ้าเบิ่งพูล่ะผมเขียนแต่เก่าผมเขียนรูปอึ่งไข่ไว้เด้ ขุนวะนะ เขียนไว้อย่างดี เอาขุนก็สิขุนแหลมตัวสิว่าขุนหยังซั่น ผมเขียนไว้ให้เจ้าแต่งไว้ให้เจ้าเจ้าเห็นบ่พูล่ะ
คุณเจ
เอ้ย ท่านขุนแล้วครับอาจารย์ใหญ่แล้ว เอาโลดมันดีเจ้าคมเบิ่งนี่ วิธีการ เฮ็ดนี่บั้งไฟนี่บ่แม่นว่าสิเบิ่งให้มันงามอย่างเดียว คมเบิ่งคันฮู้ว่ามันแข็งนี่นี่จังซี่มันสิบ่กินไฟไม้มันสิได้ แล้วก็เบิ่งสีไม้เนื้อไม้ แล้วก็เบิ่งขอเบิ่งป่อง ระยะมันได้ป่องสั้นป่องยาว บ่แม่นว่าคืออยากเล่นอย่างเดียวเด้ คืออยากจูดอย่างเดียวเด้ มื้อวานนี่คุยกันว่าเนี่ยที่แรกว่าเอาสอง บัดนึงว่าเอาสี่ สุดท้ายว่าเอาห้า เอาไปมาตอนนี้ว่า บ่ปากบ่ติง โอ้เป็นตาคิดยาก เดี๋ยวเบิ่งแล้ว ทั้งอยากได้ทั้งบ่อยากได้
บ่ยาวดอกบ่ยาวดอกบ่ยาวดอกเอาหมด
เอาจังซี่เอา คือสิบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันดีสุหางหลาบ่เรียกว่าหาง
เออไม่
เปลี่ยนใจแล้ว บ่เอาน้ำลายดอก ย้านเจ้าขาดทุน
เออ
เอาน้ำหางละอี พอได้ค่า โอ้ยค่ารถไปซื้อเขา ค่าบัดนี้ไม่ดามนี่อันละ20 บาทนี่เขาขายนี่ไม่หนวดกุ้งนี่ บัดนี้แต่งแล้วเขาขาย50 บาทบัดนี้
ไป
เอาอี
เอาเงินมา
เอาเงินบ่มานะ คือวางซั่น <laughs> เบิ่งแหน่ เพิ่นสิพ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นสิซื้อไปขายแต่ว่าบัดนี้เอาหางมาขายให้เอาเงินบ่วะนะเจ้าบ่เด้อ
เออ เอามาหางมาขายให้ว่าเอาเงินก็สิว่าขายเดียว
จิ้มเขียวรวยๆ
นั่นได้วางซะ
โอ้ยจักสิว่าจังได๋ล่ะ
หางไป
โอ้นี่บ่ สิไปจุดถ้วยจุดถวาย อันนี้มันเต็มเด้บ่ได้ต้องเอาตัวนั้น มันเต็มมันสิใหญ่เกินเกณฑ์
เนี่ย
ได้บ่
ล้มหมดแล้ว
คันลมก็ใส่ตัวนั้นแล้ว มันใหญ่เด้ พอดี
แล้วเด็กๆเขาทำได้หรอ
เอา ว่ากันไป ไปผู้เดียวเลยบ่ไปจุดถวาย เรียบร้อยเลยเห็นบ่ โอ้ อยู่ในช่วงสภาวะอังสีเพิ่นก็เพิ่นบ่ให้มีประเพณีแบบจุดแข่งขัน บ่ให้มีประเพณีแบบ จุดหลายๆบั้งเฮาก็ เฮ็ดได้ทีละบั้งสองบั้งสามบั้ง พอได้จุดนำหมู่บ้าน
ได้ยังไง
โอ้มาทัน คอออกคอออกเด้อมันติดเด้ นี่สำคัญต้องคอออก วัดบ่ล่ะ เอา มาแล้ววะ
โอ้ได้มากับบ่ยัง
เอาก็ธรรมดาแล้วพอทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีแนวลงทุน เบิ่งแต่
เอาข้างจักร้อยแน่
<laughs> ไม่รู้นะ
บ่มี ข้างร้อยหนึ่งว่ามัน
โอ้200มีอดข้างไหมมึงไปพ่นเบิ่งดู <laughs> เสียวฟัง
สามหางนี่แท้
เสียวฟัง สมวนำหลักหางเฮาอีกหางหนึ่งอย่าหางไว้ป้าแต่สั่งบ่ปากว่าติง
เออ เหลี่ยมดีเนาะ
สุดยอดอีหลีวะ
เหลี่ยมเดี๋ยว
ฮู้จักอยู่เด้ โอ้
แม่นลีติพ่อ
อุตส่าห์ลงทุนเจ้าเบิ่งดู
โอ้ยบ่
เบิ่งรถเขาแจ้มาให้
แก้หางมาให้เบิ่งดู
ป้ายแดง
มันบ่มีฟังน้อย
ป้ายแดงแก้หางมองไฟนี่ โอ้ยเงิดเลย สรุปแล้วว่าข้างไว้ร้อยหนึ่งที่พอ
ตั้งไว้รอยนึงครับ
ขาดทุนอยู่คือเขาพยาบาล ซื้อมา150สามหางก็450
พ่อหนีตัวเนาะ
โอ้ขาดทุน คันเล่าข้างแสดงว่าเราบ่ขึ้นพอง่ายได้บ่นี่ แสดงว่าติดไว้100 200ก็เอา
เอาท่านเอาเนาะ
ดีกว่าบ่ได้เนาะ
ดีก็ว่าได้กับดีก็กับรถ
บ่ได้คันเป็นพ่อค้าแล้วมันต้องเอาเด้
เอาธรรมดาละ
นอกจากของฟรีเห็นบ่
เนี่ยขอกันที่ขอละ
แม่น
ให้กันที่ให้ พอแล้วไปตามกติกาด้วย
กันของแจกกับของให้นี่มันบ่ได้ว่ากันแต่ว่านี่เฮาซื้อมา เฮาต้อง ค้าขายก็ต้อง
เราเพิ่งว่าให้เราไม่แหลม
แต่ว่าค้าขายแบบ
บ้านไม่บ้านนี่จังไรเลย
ผลกำไรบ่
เงินยาวเงินสั้น
แบบผลกำไรบ่ได้นี่ไหมขาดทุนไหม โอ้ อยู่บ่ได้ ยันพยาบาลจม เฝ้าไปเอาเงินน้ำเมีย
เออ
เอามาให้คือเขา โอ้ยดำเลย
ข้างกับข้างทีละหน้าที่สละวันนี้ไหม
เอา
เฮ้ยเอา
น่ะ
เอา ยันได้ข้างบ่
เจ้าบ่
ไม่อีก เอา ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อสุกๆหวานๆเด้อ เอาจังซี่
มานี่แล้ว
คันสมว่าเคยบอกกันเมื่อวานนี้ว่าคันขึ้นไปคันหางบั้งไฟเป็นหยังเจ้ามาเอาเงินขึ้นน้ำผมรถ รับประกันปานนั้นนี่ โอเคเด้อ
ว่ามีหมองนี้หมองเดียว
เดี๋ยวไปเอาข้าวมัน
ห่วยของแท้เนาะ
มาแม่มาเฮ็ดเลย เอายอดไปแม่วะ ยอดก็น่าเล็กยอดน้ำ
<laughs> เอาไปมาบ่กล้าค้างเว้ยได้300คือเก่านี่เพิ่นยันถืกจมถืกท่วงอะไรบ่
เนี่ย
เพราะว่าเพิ่นเคยท่วงเฮาเด้แม่นบ่พ่อใหญ่พล
มันดาบนั่นคือสนองก็
<laughs> โอ้ย เอาโอ้ ฝนแล้วฝนตกกับบ่วัน
ยอดมา เล็กยอดมา เอ้าลูกเขาจะออกได้วะ เอ๊ะก็
เอาจังซั่นละสุกๆมันๆ มึงดูอุตส่าห์ลงทุนมา โอ้ใส่หอดหางบั้งไฟฮะ
ตัวไหนค่ะรูปเดียว พ่อเก่าวะ
18 19พู้นแล้ว
เนี่ย
พูดแล้ว เจ้าได้
โอ้
ฮะ
นี่ทำไม
เอาพ่อให้ได้ขี่น้ำอยู่ แต่ได้มาขับให้ดอกจังเมื่อ สายจวดเนาะ
โอ้
โชเฟอร์รถบัสเก่าผู้ใหญ่บ้าน ทั้งรถบัสทั้งรถตู้ทั้งรถปิกอัพทุกคันต้องขับให้ผู้ใหญ่บ้าน นี่ครับผู้ใหญ่บ้านคือกันผู้ใหญ่พ้น พ้นละครับเก่าครับ <laughs> รถทุกคันเราก็สิได้ขับเบิดทุกคัน
ลองครับมาดูครับ
<laughs> เอา ขอบคุณครับไปแล้วไปแล้ว